กราบสวัสดีมิตรเกียรติแฟนที่รอและรับฟังนะครับผม วันนี้มาพบพ้อกับพวกเฮานะครับผมสายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผมอยู่ในช่อง JM นกเขาใหญ่นะครับผม นะครับผมอาจารย์ กัดไส้เลย สองลักแล้วครับผมกำลังที่ พักกินข้าวเที่ยงนะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเลยนะครับก็จะไล่คนมาเบิดแล้วนะครับผมถ้าสวัสดีทุกคนนะครับมันมาหลายครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผมอาจารย์ไปชมเลยครับผม
ตามเนี่ย
นี่ครับผมผู้เรียกครับผมเสียนเตียของแท้นะผมบ่คันใดสันถือรถครับผม นี่ครับผมอาจารย์
บ่ายโมงกว่านะครับผม
นี่นะครับผมอาจารย์
กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะครับผม
คือมีซื้อผ้ากันให้ยังมูครับผมอาจารย์
จะเลยร่วมเท่าไหร่ก็แต้มเดียว20ตัวกำลังได้แต้มเดียวนะครับผม
เอ้ยมีดฟันมึงเดียวพี่น้องเอ้ย
วันนี้จัดอาหารสิงโตนะครับผม
ครับ
คุณพ่อหวังเมียสั่งมานะครับผมพ่อครัวมา
ครับผมอาจารย์
โอ้ยเจ้าเนาะ
นก
แสดงว่าเนื้องัวจะบ่สันเทียตอนเที่ยงนี่
เที่ยงหน้าสุด
โอ้ย
ตัวประมาณ20ตัวครับจะเลยกำลังได้ตัวเดียวนะครับ
คนน้ำพมฤตครับผม
น้ำใช้ใจจริงนะ ยา ให้กินข้าวแซ่บ ว้า ครับ
สุดยอด ครับผมอาจารย์ บรรยากาศครับผมกินข้าวเที่ยงนะพี่น้อง
ว่าเราต้องไปซื้อเอามีดเลยนะอยู่ตลาด
ซอยเนื้อครับผมซอยเนื้อ
มีดก็มีแต่ปืน
เซฟห้องก็เป็นอาจารย์สายนะครับผม
โอ้ย
ครับ
เออขึ้นแน่บาทนี่
โอ้ คือบ่ว่าเล่า
โอ้
พักอย่างเดียวเลยทั้งคุณ
ร้อนเนื้อแล้ว
พักงาน โอ้มีหอดเหล่าสีเลยครับผม
เนื้อบ่เอาสิเอา
เหล่าสีก็มี
น้ำปลานะครับผม
เหล่าสีเลย
ได้เราเบียร์เอาเบียร์เอา
เบียร์วิ่ง
มากหนาหลายตาครับผมอาจารย์มาแต่ทั้งไก่ทั้งไก่ครับผม
โอ้แม่ซื้อมันเนาะ
บรรยากาศรถเปียบครับผมมา3 คันนะครับผม เปียบ3 คันครับผมอาจารย์ โอเคครับผมอาจารย์เดี๋ยว รอชมตอนต่อไปนะครับผม
จัดไปครับ
เดี๋ยวจะกินข้าวกินน้ำกันนะครับผมอาจารย์แล้วจะไปต่อนะครับผม โอเคครับผม ครับผม บรรยากาศ เอาไอเซียนเตี้ยใส่คำยังไงจักบาทนะเซียนเตี้ย
ห่วยเลย หายกูบ่าวเฒ่าเนี่ย
เอา
ธรรมดาบ่าว
อาจารย์สายใส่จักบาทเหมือนกันนะ
บ่าวเฒ่าสิอ้าย
ครับพี่น้อง
เราแกงหัวเนาะ
ครับสิงโตสิงโต
หากินยาก
บ่ได้แล้วครับญาติเอ้ย
หากินยากหากินยาก
ครับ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 ผม
ห่วยว่าหน้าต้อมบ่เนี่ย
หมอ
เพี่หน้าผมจะมาอีกเด้อเลี้ยงเกลือหัวมันมีเด้อ
เอ้ยเอาพี่ญาติมึงจะคำมึงอ่ะ
มาพี่น้อง จาน กินเงียครับกินเงีย
กินเงียบำนกซะหน่อย โอเคครับผม รอชมตอนต่อไป กินข้าวอิ่มนะครับ
กินข้าว
ครับผมอาจารย์ ทั้งสายพะเนียด ทั้งสว่างเพิ่นสิขอตัวกลับก่อนนะครับผม นี่ครับผม
กินข้าวแล้วจะแยกกันนะครับผม
ก็ทีมงานของเราก็จะ
ผู้ที่ก็กลับคืนทาง
พิจารณาก็จะไปต่อนะครับผม
ที่ทางตาลสุมพอดี
ทั้งสายพะเนียดเพิ่นจะเมือนะครับผม
เราขายแล้ว 100 หนึ่งจังสิเอาออกให้ได้
นกซื้อหมื่นเดียวนึงก็เอาออกใส่ถุงก็ได้ตัว
ไกลนะครับผม
โอ้ย
โอ้ยยัง
ใจเย็นว่าเรียนผมหลายคนที่ให้
ครับผม
ออกถุงมันว่างอยู่พอ เฮาเอานกเขา เอานกเขาออก
เหี่ยวนะครับผม
ซัก
จับออกแล้วเนาะ
บ่ ผมสิไปเอาเงิน 500
เมื่อเนาะทาง
นั่นนะ เพราะว่าผมบ่มีเงิน สิไปเอาเงิน 500 ซะก่อน
เห็นเพิ่นเห็นนกอยู่มื้องานแข่งเด้
มันเข้าอยู่ มันบ่อยาก มันใส่ขัด
น่าจะรวย
แต่ว่ามื้อนี้ผมตัวนั้นผมสิใส่ แต่ว่ามื้อนั้นพยายาม
โอเคครับผม อาจารย์ พวกของผมก็สิไปต่อนะครับ
ซื้อก็ว่าหมอ
พวกผู้เพิ่นมาไกลเพิ่นก็สิกลับก่อนนะครับผมอาจารย์ ก็จังว่ากันใหม่เนาะครับ ฮะ
สิให้ผมอยู่
เอาไปอ้ายเนี่ย ตัวไอ้ตัวตุ่มดำ
รอผมมันสิกลัวหัวหน้าเพิ่นน่ะนะ
เอาครับผม ก็ให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยนะครับผม เพิ่นมาจากไกลครับผม ตาลสุมมหาน่าจะรวยกับเกือบ 200 โลนะครับผมอาจารย์ โอเคครับผมอาจารย์ ส่วนพวกผมก็จะไปต่อนะครับผม เดี๋ยวฝากไปก่อนซ้ำนี่นะครับผมอาจารย์ เดินทางปลอดภัยครับผม ผมอาจารย์ คุยกันไปคุยกันมาได้เสียกันแล้วครับผม โอ้ย ซื้อนกกันละบัด
ได้ฮอดดักนะครับ
ไปลูกไปค้ำไปคูณนำเพิ่นนะบาดลูกเอ้ย ซื้อหยังก็พ่อไอ้เจ้านี่ครับผม ซื้อหยังก็เจ้านี่
นอแรด
นอแรด นอแรดครับผม
โอ้ย บอกอากาศได้ครับเด้อ
สายเสื้อข้าว
นอแรดครับ นอแรด
เดี๋ยวหน่อย
ไปเลยไปลูกไป ไปอยู่
มันบ่ถือคู่จะสิเข้าจังไหนเดี๋ยวนี้
ไปอยู่อุบลนะครับผม แต่ว่าอยู่คนละอำเภอนะบัดนี้
เอาลงดิน
ไปลูกมา จับเชือกสั้นๆ พร้อมสิผล
ได้ของฝากจากอาจารย์ศักดิ์นะครับผม
นี่ครับผม ไปลูกไป
เห็นนั่นพะเนียดคอนคอร์ดผมขี้ลายแฮงนะ เพิ่นเอาตัวนี้ให้เลย
มันหมานนะครับผม ปิดเดียวกันราคาเท่าไหร่บ่ 65 บ่ ครับ หกเท่าห้า ห้าแดงนะครับผมอาจารย์ นะครับผม
จานเตี้ย จานเตี้ย มาเลย มาเลย จานเตี้ย
เอ้า อีพ่อคือหมานกว่าหมู่แท้
อันซื้อผมซื้อว่าจังได๋
นี่ครับผม
สมหวังเมียสั่งมา
สมหวัง สมหวังอีก
ก็โอเคครับผม
โอ้ว่าน่ะโอ้เพิ่นให้บ่นี่
คน
ใส่บ่นะผม
พี่เกียนเจ้า
มา
โอ้มันมีหลายโตนกอะ
ม อบตังค์ครับผม
รับตังค์ครับรับตังค์รับตังค์
นั่นเพราะมันมอบ เอา
รับสินสอด
จ่ายสดเลยครับผมอาจารย์
รับนี่ครับผมรับเงิน
ตาสินสอด พิจารณาพิจารณา
ค่าสินสอดท่องมันตัวเอานกกันนะครับผู้หนึ่งตัวเอานกผู้หนึ่งตัวเอาเงินนะครับ
เอานกมอบนกพ่อมอบนก
ต่างคนต่างตัวครับผมมาพอกันนะครับผม
เออมอบนกมอบนกอ่าโอเค
แต่ว่าผู้ใดเงินไอ้ผู้ใดเงินแล้วดี
ครับผม
โอ้ยผู้ได้เงินนี่ข้าวเดียวเบิดได้เงินนะ
เอา
โอเคครับผม
คำพูดลูกคำพูดคำพูดลูก
ค่าตัวจักบาทนั่นค่าตัว7,000 บาทนะครับผม
หกเท่าหาแดงครับ
เอาข้ามนาคูนหลังครับผม
เอา
จุดจวดนะครับผมคาราโอเกะอยู่ไสโทรถามผมเขาเปิด
โอเคครับผมอาจารย์
เงินร้อยเมียมากกับบ่ยังเนาะบัดนี้เนาะ
บ่มื้อนี้
บ่ยังแล้วเงินร้อยเมีย
จะปวดท้ายแล้วบ่
<laughs> โอเคครับผมอาจารย์ก็จะได้
นกเกี้ยตัวนี้เฮาบัดนี้
โง่คงกันเลยมัน
ไปไร
ไปต่อนะครับผม
ไปตัวนั้น
ว้ายเป็นหยังคือสั่นหั่น
เพิ่นก็จะเดินทางกลับนะครับผมได้เสียกันนะครับ
โอ้ยปันบ่เคยจับเงินผู้น้าสั่น
โอเคครับผมมันหมานเลยครับลูกปลาบัน อาจารย์ ตอนนี้นกเขารวมเจ้าเบจิตาแล้วครับผม โอ้โหว่าจะลวงไม่ลวงนะครับผม เสียงไงครับผมคู่อ่าง ถามเบิ่งนะครับ เราลงไปทำกันครับผมอาจารย์ เสียงถาปีกทางไหนเนาะ รอหลุมครับผม คือเงียบไปครับผมแล้วมาวะ คือคู่กลางเนาะพี่น้อง โอเคครับผมอาจารย์รอลุ้นรอชมกันครับผม นกต่อคู่เล็งๆครับผม โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวติดตามไปครับผม อุ้ยฟังครับผมเสียงนกปลาครับผม โอ้โหจะลวงมาลวงนะครับ ลวงได้ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจับเดี๋ยวที่เพิ่งครับผมอาจารย์ ผมอยากมันโดนนะครับเนาะ ครับผมอาจารย์ใกล้ๆแล้วครับใกล้แล้วครับ ลงมาต่ำนะครับนี่ครับอยู่กกจิกตัวหนาผมนี่ครับผมนี่ครับลวงแล้วครับลวงแล้วลงแล้ว โอ้โหลงหน้าก่อนลงยังก่อนนะครับผมอาจารย์ เดี๋ยวครับผมสักครู่ครับผม มันลงหลังครับผมอาจารย์ ตัวไม้ครับตัวไม้ คุณสิบลักนะครับผม มันอยู่ข้างหลังครับผมอุ้ย ไปข้างหน้าเบิ้ง ไปแล้วครับผม ไปหาบ่วงนะครับผม ขึ้นมาหาบ่วงบ่ โอ้ยอย่างนี้ครับผมพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาบ่ขึ้นมาบ่ขึ้นมาเลยนะ ขึ้นมาขึ้นมา เบิดในลูก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โดนบ่โดนบ่ อุ้ย ยุ่งหลังครับผมอาจารย์ อย่างหนอ เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยบ่ เดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะมันจะยาวเกินไปแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นครับผมข้ามถือครับผม มันอยู่ข้างหลังอยู่ครับผมอาจารย์ รอชมครับผม ครับผมอาจารย์10 นาทีผ่านไปครับอู้ย นกมันลงหน้าครับอัน อยู่ข้างๆกันครับผมไม่ยอมขึ้นไปครับผมห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เถียงกันอยู่ครับอัน คู่อ่างทำหัวหน้าพี่น้อง อุ้ย คุณครับผมโอ้ขลมดีครับผม เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปครับผมเทียมันขึ้นเนาะครับเนาะอาจารย์มาหันในแล้วใหญ่มากครับผมโอ้ย เอาเราชมครับผมอาจารย์ เดี๋ยวจะอัปเดตให้มึงครับผม ครับผม นกต่อใส่ท่าไม่ตายแล้วครับผม หัวปักธรณีแล้วครับ โดดโดดกันไปหน่อยหนึงครับเฮ้ย โอ้มันหูบ่วงนะครับแนวนี้ครับ เฮ้ย ตาย โอ้นกเจ้ามากนกเจ้ามัน มีเหรียญหรือว่านกผมตายแล้วมัน โอเคโอเคครับอาจารย์สงสัยจะเกมยาวครับแบบนี้ครับ โอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยว รอชมตอนต่อไปครับผม นกผมกับขี่ยานได้จังไงนะครับ ครับผมอาจารย์ โอ้30 นาทีผ่านไปครับโมกขึ้นมาในบัดนี้ครับ สงสัยจะเหี่ยวแล้วครับแบบนี้ครับ เอาครับผม ลองมาอีกข่าวครับผมสิไปเอาไล่ไปไล่ออกแล้วครับ นกตอนหมอนั่นนะครับผมพี่น้อง โอเคครับผม ครับผมอาจารย์โอ้สนุกบ่ลงครับผมนกหูคุณนะครับ ตาย เอาโอเค <coughs> โอเคครับผมขออนุญาตเก็บโนนครับ โอ้ ครับผมอาจารย์รักสุดท้ายก็เหี่ยวคือเก่าครับผม คลิปบ่งามก็ขออภัยด้วยครับผมมันตัวบ่ได้อีหลีครับผมอาจารย์ ครับผม พากันนั่งหายก็ซอเฮ็ดพอครับผม เป็นกำกำอยู่พุ่น เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนกครับผมใส่ขึ้นสองหัวใส่บดฉี่บดตดแล้วครับ <laughs> ใส่ไปทิพหัวกับบ่ถือครับถ้าเป็นแนวนี้ นี่วันพระบ่อาจารย์วะ บ่แม่นนะ โอเคครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันอยู่รถครับผม ก็ครับผมอาจารย์ มื้อนี้ ก็เหี่ยวครับผมบ่แม่นเหี่ยวดอกได้แต้มเดียวนะครับผม นก20ต่อได้นะครับผม
ไหนผมมีแน่
โอ้
สาวเรา
มาหอรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทีมงานกับมาเต็มรถแล้วครับ
ผมมีโอ้ย
โอ้
มาเห็นบัตรลูกสาวเห็นบัตรพ่อถือขวดเหล้าเห็นเนาะไปเนาะ
เดี๋ยวครับผมอาจารย์
โอ้ยว่า
ตรงนี้เส้นเตี้ย
เก่าเหรอครับ
โอเคครับผมพี่น้อง
โอ้ย
อยู่หันละ
ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คือเก่าแนวไหนเนาะคือเก่า
กะหูกันอยู่นะครับเนาะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่พี่น้องเตรียมโตไว้เลยนะครับผมเตรียมโตเม่นเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับผมว่าจะแจก
โอเคครับผมอาจารย์ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปณโอกาสนี้นะครับผม
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับอย่าเฝ้านะครับเดี๋ยวมื้ออื่น
ก็สิปิดคลิปไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะ
นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นผม จะบอก กฎกติกานะครับผมให้พี่น้อง
ก็สิให้เพิ่นสวัสดีสองกันซะครับผมสำหรับผมก็
ได้ ร่วมสนุกกันนะครับผม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปกันพี่น้องโอ้ย
มาลุ้นนก ขอขอบคุณไปอีกนะ
สวัสดีครับผม บ๊ายบายแห้วครับแห้ว
ที่นี้นะครับผมคนติดตามเฮาก็เกิน